I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อสเปนตีข่าวลิเวอร์พูลเตรียมเซ็นสัญญาเอเซเกลกาลายและอาดามมิลาเตาเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้อัปเดตข่าวความความเคลื่อนไหวนะครับในการย้ายทีมของสโมสรลิเวอร์พูลจากสื่อทางด้านสเปนกันบ้างนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกทางสื่อเยอรมันชิงพื้นที่ข่าวไปหลายวันโดยในรายงานนี้นะครับมาจากทางด้าน อาร์ต ดอท คอม นะฮะซึ่งเป็นสื่อในสเปนรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อขอดึงตัวสองนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเดกาเอเซเกลกาไลที่ตอนนี้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นและอาดามมิลิเตากองหลังชาวบราซิเลียนที่กำลังตกอับอยู่กับเรอัลมาดริด โดยขอเริ่มต้นที่เอเซเกลการายกันก่อนนะครับโดยก่อนหน้านี้เอเซเกลการายมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว และลิเวอร์พูลสนใจที่จะดึงตัวมาร่วมทีมตั้งแต่ช่วงที่เวอร์กิลฟานไดส์และโจโกเมสได้รับบาดเจ็บใหม่ๆโดยการายนะครับก็เป็นอดีตกองหลังของบาเลเซียนะฮะโดยวัย สามสิบสี่ ปีกลายเป็นอีกทางเลือกหนึ่งโดยล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลอาจจะดึงตัวมาเสริมทัพในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้เลยนั่นเพราะเจ้าตัวเป็นนักเตะไร้สังกัดมาได้สักพักหนึ่งแล้วและมีประสบการณ์ในลีกสูงสุดอย่างลาลิกาสเปนมาโดยตลอดซึ่งน่าจะเข้ามาช่วยเสริมเกมรับได้เป็นอย่างดีนะครับและที่สำคัญเจ้าตัวไม่น่าจะมีค่าเหนื่อยสูงอะไรมากนักและสามารถเซ็นสัญญาระยะสั้นกับทางสโมสรได้โดยก่อนหน้านี้ก็มีรายงานนะครับชี้เห็นว่าตัวแทนของกองหลังชาวอาร์เจนตินารายนี้ก็ได้ติดต่อกับทางเจอร์เก้นคล็อปหัวหน้าทีมลิเวอร์พูลเกี่ยวกับข้อตกลงที่อาจจะเกิดขึ้นกันในเร็วนี้โดยก่อนที่จะหมดสัญญากับบาเลนเซียเอเซเกลการายก็เคยค้าแข้งอยู่กับทางเรอัลมาดริดและเบนฟิก้าซึ่งประสบการณ์ของเขานั้นน่าจะทำให้ความกังวลในแนวรับของลิเวอร์พูลหมดลงทันที ในส่วนของอาดามมิลาเตานะครับกองหลังจอมอาภัพของเรอัลมาดริดก็เป็นอีกคนที่เจอร์เก้นคล็อปเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอและสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัวนักเตะชาวบราซิเลียนในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้มาร่วมทีมหลังจากที่เจ้าตัวไม่มีโอกาสช่วยเหลือทีมได้มากนักในช่วงที่ผ่านมาและถูกดองยาวตั้งแต่ย้ายเข้ามาสู่ถิ่นซานติโกเบอร์เนบิวในปี สองพันสิบเก้า โดยณตอนนี้นะครับอาดามมิลิเตาแสดงความชัดเจนแล้วว่าตัวเขานั้นไม่มีความสุขกับการคุมทีมของเซเลดินซีดานและมีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริด หลังจากที่ตัวเขานั้นนะครับย้ายมาจากปอร์โตโดยมูลค่าค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบเก้า แต่ได้ลงเล่นเพียงแค่ หนึ่งร้ อยสามสิบสี่ นาทีเท่านั้นในฤดูกาลนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าทางซเนดีซีดานอาจไม่ค่อยเต็มใจที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้ เพราะต้องการเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้เป็นตัวสำรองของเซร์คิโอ รามอสอย่างน้อยก็จนจบฤดูกาลนี้นะครับเว้นเสียว่าเรอัลมาดริดจะสามารถได้ตัวดาวิด อาลาบากองหลังระดับโลกจากบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมได้สำเร็จ นั่นจึงทำให้อาดามิลาเตามีโอกาสสูงที่จะถูกขายออกจากทีม โดยบทสรุปนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ตัวทั้งเอเซเคียลการายมากที่สุดและถ้าหากตามข่าวที่ออกมาวันลิเวอร์พูลติดต่อผู้เล่นรายนี้จริงๆแล้วก็ก็ การคว้านักเตะมาร่วมทีมนั้นถือว่าไม่ยากเพราะนักเตะกำลังไร้สังกัดและอยากจะหาสังกัดใหม่เล่นอยู่พอดีนะครับดังนั้นต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าข่าวมาจากทางสื่อสเปนนั้นจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนนะครับและเราจะได้เห็นหนึ่งในสองนักเตะที่กล่าวมาข้างต้นนี้หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เจอร์เก้นคล็อปออกโรงยืนยันด้วยตัวเองว่าโมซาลาห์ยังมีความสุขดีกับลิเวอร์พูลและไม่คิดย้ายทีมไปไหน สื่ออื่นยามาเซียมเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกโรงสยบข่าวลือที่ออกมาอย่างหนักในช่วงที่ว่าโมซาลาห์นั้นไม่มีความสุขกับลิเวอร์พูลในงานแถลงข่าวเตรียมความพร้อมก่อนเกมที่พบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในวันอาทิตย์นี้โดยทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นนะครับว่าณตอนนี้โมซาลาห์ยังมีความสุขดีกับลิเวอร์พูลและทางตัวของเจอร์เก้นคล็อปเองก็ได้พูดเคลียร์ใจกับโมซาลาห์ในเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเรื่องนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่ที่สื่อต่างๆพยายามที่จะนำเสนอและไปเชื่อมโยงกับทีมอื่นๆโดยต้นตอเหตุนี้ก็คือมาจากอาร์ตนะครับสื่อชื่อดังของประเทศสเปนก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าโมเมดซาลาห์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มคริสตัลพาเลซไปเจ็ดประตูต่อศูนย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าตัวของซาลาห์นั้นมีความคิดอย่างไรกับสโมสรบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดและสนใจอยากจะย้ายไปค้าแข่งกับสองทีมยักษ์ใหญ่ในสเปนหรือไม่ซึ่งทางซาลาห์ก็ตอบกลับไปว่าตอนนี้เราไม่มีทางรู้ได้ว่าอนาคตนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและการเชื่อมโยงตัวผมกับสโมสรต่างๆก็ยังคงดำเนินต่อไปแต่ในตอนนี้ผมบอกได้เพียงแค่ว่าอนาคตของเขานั้นอยู่ในกำมือของลิเวอร์พูล ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าสโมสรจะมองอนาคตผมเป็นเช่นไรและจะตัดสินใจอนาคตผมในภายภาคหน้าอย่างไรซึ่งบทสัมภาษณ์นี้เองทำให้สื่อหลายแห่งนำไปตีข่าวว่าซาลาห์เริ่มไม่มีความสุขกับลิเวอร์พูลแล้วเพราะเขาไม่ได้บอกแบบชัดเจนว่าต้องการอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปและก็ยังมีเรื่องที่เขาไม่ได้เป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลในแมตช์ที่เจอกับมิดทิลแลนด์ ซึ่งในวันนี้นะฮะทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ใช้โอกาสในงานแถลงข่าวเตรียมความพร้อมก่อนเกมพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในวันอาทิตย์นี้พูดถึงเกี่ยวกับข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับตัวของโมฮาเหม็ดซาลาห์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมไม่รู้เหมือนกันว่าสื่อต่างๆจะนำไปพูดกันได้อย่างไรว่าซาลาห์ไม่มีความสุขกับลิเวอร์พูลและซาลาห์ไม่เคยพูดถึงเรื่องข้อตกลงกับทีมต่างๆเลยสักครั้ง ตอนนี้โมกำลังอารมณ์ดีและแฮปปี้สุดๆและสภาพความฟิตของเขานั้นก็ดีจริงๆนั่นคือสิ่งที่ผมรู้ดีกับตัวผมและถ้าหากพวกคุณได้เห็นในการฝึกซ้อมของโมซาลาห์ในวันนี้คุณก็จะเห็นชัดเจนว่าซาลาห์หัวเราะและสนุกสนานกับมันมากๆกับการฝึกซ้อมใน session ในวันนี้ และนั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากจะบอกว่าณตอนนี้ซาลาห์มีความสุขดีกับลิเวอร์พูลและเขาก็ไม่คิดที่จะย้ายไปไหนแล้วและก็ไม่มีเรื่องอื่นที่ไม่ดีภายในสโมสรแต่อย่างใด ตอนนี้ทีมของผมกำลังโฟกัสเรื่องการทำงานให้ดีในช่วงเกม Boxing Day และช่วงปีใหม่ซึ่งตอนนี้ทีมของพวกเรานะครับกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วเราก็อยากจะยึดตำแหน่งจ่าฝูงให้ได้จนจบช่วงปีใหม่ และนอกจากนี้นะครับทางด้านเจอร์เกนคล็อปก็ได้อัปเดตนะครับสั้นๆเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของสามนักเตะกองกลางนะฮะที่ตอนนี้สามารถกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วนั้นณตอนนี้โดยเริ่มต้นที่ติอาโก อัลคันทราโดยในตอนนี้ตัวนักเตะสามารถกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้เต็มรูปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ความฟิตของเขานั้นยังไม่ถึงผ่านการตรวจสอบใน session สุดท้ายได้แบบสบายๆนะครับซึ่งเราก็ต้องให้เวลาเขาอีกนิดหนึ่งเท่านั้นเองก็ประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์ในส่วนของเจมส์มิลเนอร์และเชดันชากิรีตอนนี้ทั้งสองคนหายดีจากอาการบาดเจ็บแล้วและสามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วและผ่านการทดสอบ เรื่องสภาพความฟิตใน session สุดท้ายได้อย่างสบายๆซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเรานะครับกำลังทยอยทยอยได้นักเตะกลับคืนสู่ทีมในช่วงโปรแกรมฮาริโฮดช่วงปลายปีพอดิบพอดีและทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปกล่าวในงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับ จอห์นบาร์นเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไม่ยอมตามใจไวนัลดุมและจะไม่มอบสัญญาฉบับใหม่ตามข้อเสนอที่เขาเรียกร้อง จอห์นบาร์นนะครับตำนานสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของไวนัลดุมโดยส่วนตัวเขาแล้วนะครับเขาไม่คิดว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะตอบรับและยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางด้านจินี่ไวนัลดุมตามที่จินี่ไวนัลดุมเรียกร้องนะครับนั่นเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลกำลังถูกทางไวนัลดุมเรียกค่าไถ่ซึ่งแน่นอนว่าสโมสรคงไม่ยินยอมที่จะทำตามข้อเสนอที่ตัวนักเตะออกมาเรียกร้องอย่างแน่นอนและเมื่อเป็นแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ไวนัลดุมจะเลือกทางย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อมองหาสโมสรที่เห็นคุณค่าของเขาและตอบสนองความต้องการของเขามากกว่าที่จะเป็นลิเวอร์พูล โดยณตอนนี้นะครับเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าสัญญาของไวนัลดุมกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับและนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปตัวของไวนัลดุมสามารถเจรจาพูดคุยกับสโมสรใดๆก็ได้เพื่อเซ็นสัญญากับสโมสรที่เขาพอใจในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์และจะสามารถย้ายออกจากลิเวอร์พูลได้แบบฟรีค่าตัวนะฮะในช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้าโดยณตอนนี้สโมสรที่เป็นตัวเต็งที่จะได้ไวนัลดุมไปร่วมทีมนั้นก็คือสโมสรบาร์เซโลนาจากสเปน โดยทางด้านจอห์นบาร์นะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ผ่านรายการ Butcher Report ซึ่งเป็นรายการส่วนตัวของจอห์นบาร์ไว้ว่า ผมรู้ดีมาตลอดว่าจินี่ไวนัลดุมเป็นผู้เล่นที่ดีมากและอาจจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลในเวลานี้ การที่ทีมจะมีเขาต่อไปในระยะยาวนั้นมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะลงเอยในเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลหรือไม่ เพราะตอนนี้เขาเหลือเวลาอีกเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นก่อนที่จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ถ้าทั้งตัวของไวนัลดุมและสโมสรลิเวอร์พูลสามารถตกลงกันได้ก่อนที่สัญญาของเขาจะหมดลง แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าข้อเรียกร้องเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ที่จินี่ไวนัลดุมเรียกร้องไปนั้นทำให้ผมรู้สึกได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังถูกเรียกค่าไถ่ และด้วยข้อตกลงระยะเวลา สี่ ปีและค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ซึ่งผมก็มองว่าลิเวอร์พูลคงไม่ยินดีที่จะทำธุรกิจแบบเสียเปรียบแบบนี้อย่างแน่นอน นั่นเพราะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลต้องการนักเตะที่ทุ่มเทให้กับสโมสรแบบเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพยายามช่วยลิเวอร์พูลให้คว้าแชมป์ลีก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมต้องการและเป็นเป้าหมายของทีม แต่สุดท้ายแล้วผมก็หวังว่าจะให้จินี่ไวนัลดุมอยู่กับทีมต่อไปและต่อสัญญา จอห์นบาร์นกล่าวทิ้งท้าย ก็ยังคาราคาซังกันอยู่นะฮะ ลองรอลุ้นกันอีกทีนึงนะฮะสำหรับจินี่ไวนัลดุมนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ